ฮัลโหลเจอกันอีกแล้วนะคะในช่อง Monta Style นะคะ วันนี้ทามาเที่ยวตลาดค่ะ มาชมร้านของทาเองนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ร้านทาก็เป็นร้านที่ขายผ้าจำพวกผ้าลินินนะคะ ผ้าไหมผ้าไทยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สีฟ้าตัวนี้คือผ้าลินินนะคะ เป็นงานชุดเซ็ตเป็นงานของทางร้านทาเอง เป็นแบรนด์ของที่ร้านนะคะ ส่วนสีขาวนี่เป็นผ้าลูกไม้นะคะ สีครีมเป็นชุดลินินยาวค่ะ อันนี้ก็เป็นลินินนะคะ เป็นคอจีนลายดอกนะคะกางเกงสีไวน์แดงนะคะ อันนี้เป็นงานที่ซื้อมาขายไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อันนี้เป็นกางเกงค่ะ ขาสั้นแยกปลายบานเอวยังยืดหลังนะคะ ตัวนี้งานซื้อมาขายไปค่ะมี 2 ไซส์นะคะ คือไซส์ XL และ XXL ไซส์ XL นี่คือใส่ได้ S M L นะคะ ส่วน 2X ก็ใส่ได้ XL ถึง2 34 นะคะ 32 ถึง 34 มีหลายสีมากเลยค่ะดู เห็นไหมคะ มีหลายสีมากเลย สวยมากผ้าลินินอย่างดีเลยนะคะ ที่ร้านค่ะทาขายผ้าลินินอย่างดีเลย นี่ค่ะสีก็มีสีสันสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะ เอ๊ะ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 เดินเข้าไปในร้านนะคะ ก็จะเจอตัวแรกนี่เลยค่ะ เป็นชุดเซ็ตนะคะ สีแดงๆเนี่ยแดงวายเนี่ย เป็นผ้าลูกไม้นะคะ ตัวนี้เสื้อกับกระโปรงเป็นเสื้อครอปสั้นๆนะคะ น่ารักน่ารักกระโปรงยาว แล้วก็ลินินญี่ปุ่นนะคะ สีส้มอิฐนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักมาก หมุนมาด้านนี้เลย ด้านนี้ก็จะเห็นไหมคะ เป็นกางเกงลินินนะคะ ลายสก๊อตนี่กางเกงลินิน แล้วก็ตัวกลางนะคะ เป็นสีออกม่วงๆ ตัวนี้เป็นขาเดฟนะคะ สีเหลืองนี่เป็นเกงขาสั้นค่ะ เป็นผ้าลินินขาสั้นแค่เข่า หรือเขาเรียกสามส่วนมั้งนะคะประมาณนั้น อันนี้มีหลายสีมากมาย ชั้นตรงนี้นะคะ ด้านบนนี้จะเป็นเสื้อลินินนะคะ ตัวนี้แบบสามารถไปจับคู่เป็นเซตกับกางเกงด้านล่างได้นะคะ ข้างบนนี้ก็เป็นผ้าไทยผ้าไหมนะทรงย้อนยุคบ้างทรงทันสมัยบ้างนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นผ้าไหมค่ะ อัดผ้ากาวเรียบร้อย2ชั้นนี้นะคะ มีครบไซส์นะคะ งานพวกนี้ไล่ลงมาข้างล่างเนี่ย เสื้อตัวนี้เป็นผ้าใยแก้วนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นผ้าไหมอิตาลีนะคะ ตัวนี้สีน้ำเงินก็เป็นชุดเซตกัน สีชมพูก็เป็นแขนตุ๊กตานะคะ สามารถนำไปใส่กับผ้าถุงสวยๆได้เลยค่ะ ด้านหลังก็เป็นสต็อกนะคะร้านทา ส่วนตัวนี้ก็เป็นชุด ลูกไม้ค่ะยาว แล้วก็มาเป็นกางเกงลินินเสื้อลินินนะคะ ตรงนี้นี่เสื้อลินินตัวนี้เป็นลินินปักแขนกุดนะคะ เป็นงานแบรนด์ที่ร้านเนาะ นี่ค่ะเป็นอย่างนี้เลยคอตั้งๆนะคะ ใส่กับกางเกงขาบานนะคะ เอวสูงก็ดูน่ารักนะคะ เรามามุมด้านนี้กัน เป็นชุดเดรสสีดำนะคะ เป็นงานของทางร้าน และก็กางเกงขาสั้นนะคะ เป็นแนวทรงบอยๆนะคะ ข้างบนก็เป็นเสื้อลินินอีกแล้วนะคะ เป็นผ้าตาสก๊อตด้านนี้ก็เป็นกางเกงนะคะ มีกางเกงลินินนะคะ มีกางเกงผ้าคอ ซาตินญี่ปุ่น แล้วก็เดี๋ยวมาดูนอกร้านกันนะคะ นอกร้านมีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ นอกร้านก็มีด้านนี้เลย กางเกงลินินนะคะ สวยๆสีชมพู ชุดเซ็ตลายจุด ข้างบนก็เป็นเห็นไหมคะกางเกงขาสั้น ข้อจีนใส่กางเกงขาสั้นตัวนี้ก็น่ารักนะคะนี่เรามาดูชุดเซ็ตค่ะก็จัดเรียงไว้อย่างนี้นะคะ มาด้านนี้กันค่ะ ด้านนี้ก็อันนี้เป็นผ้าถุงนะคะถุงสำเร็จนะคะ เป็นสีสีสามารถเอาไปแมทกับ เสื้อลูกไม้ตะกี้ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นชุด ใส่เล่นนะคะ เอามาลดราคาข้างบนก็เป็นผ้าไหมนะคะเนี่ยสามารถเอามาแมทกับผ้าถุงไหมได้ตรงนี้ก็เป็นผ้าลินินนะคะลินินตัวนี้สวยมากนะคะลินินตัวนี้ด้านหลังมันจะ มีโบด้วยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมีโบด้วย สำหรับร้านทาก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ